เราจะหลบเลี่ยงกรรมเก่าที่เคยปฏิบัติไม่ดี มาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร มรรคมีองค์แปดซึ่งมรรคมีองค์แปดนั้นถูกย่อเหลือ ทำข้อเดียวคืออานาปานสติ ดังนั้นเราเจริญอานาปานสติเนี่ย เราจะสามารถ หลบเลี่ยงกรรมเก่าทั้งหมดได้ หลบเลี่ยงยังไง ตราบใดที่เรายังยึดมั่นในร่างกายในนามธรรมต่างๆนี่เป็นระบบของกรรม สิ่งที่เราได้อยู่เนี่ยเป็นระบบของกรรมเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นระบบของกรรม แต่นั้นตราบใดที่เรายังยึดห้าธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นตัวเราของเรา เราหลีกเลี่ยงจากกรรมไม่ได้หรอกเพราะเราต้องได้สิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา มันก็จะวนเวียนสัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม แต่นั้นวิธีที่จะหลุดพ้นจากกรรมแก้กรรมสิ้นกรรม ก็คือ ต้องรู้ว่า ไอ้ธรรมชาติที่ตัวเรา ยึดอยู่เนี่ยเป็นตัวเราของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา นั่นน่ะ เป็นวิธีเดียวเลยวิธีอื่นไม่มี